เคนจินคุง แต่งงานกันเถอะค่ะเป็นไงได้ไหม ใจครับ สวัสดีค่ะทุกคน พวกเรานะคะมาจากอนาคตนะคะ ชื่อว่า
แบมค่ะ
และ XenoXiz นะคะ ซึ่งเรานะคะได้คอสเป็นเอมะนะคะกับ
ดราเค่นค่ะ
ใช่ค่ะ เรามาจากอนาคตทุกคนเนื่องจากอะไร เนื่องจากคลิปเปิดในช่วงที่เราพลายมันหายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปิด เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปิดกันคลิปในวันนี้ละกันนะคะ ก็ เรานะคะสองคนได้แบบว่ามาพายคู่นะคะ ที่ The Rich House นะคะ ทุกคนในวันนี้นะคะบรรยากาศการพายจะมีบรรยากาศอะไรยังไง ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ของจริง ได้นะเป็นสาวปัง เป็นสาวปัง
แล้วเราขาย
แต่ว่าอันนี้ชาแรกก็คือ ไม่ต้องถ่ายตลอดเวลาก็ได้มั้งเขินแล้วเนี่ย นี่ขนาดเขินนะ ประมาณนั้น
นี่นะครับ5 นาที อยากได้ยินตรงนี้ เหมือนมือโปรเลย
คึกถ่ายจริงตา
ใช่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 
เคนจินคุณหล่อมากค่ะ หล่อมากค่ะกรี๊ด อันนี้ก็คือถ่ายเดี่ยวนะคะ เริ่มถ่ายเดี่ยวกันแล้ว เมื่อกี้เพิ่งถ่ายเดี่ยวเอมะไป ได้ถ่ายเดี่ยวเอมะไหมเมื่อกี้ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนเป็นถ่ายเดี่ยวของเคนจินนะคะ หรือว่าดราเคนคุงของเรานะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเคนจิน แล้วก็ตากล้องของเราค่ะ ตากล้องเราเห็นกันหรือยัง3 2 1ปุ๊บ เคนจินของเรานะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ โดนตีดังนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตากล้องก็ได้กลับเป็นที่เรียบร้อยนะคะนะตอนนี้นะคะก็เรากำลังนะคะพักทานของว่างกันอยู่แก้เหนื่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่าย TikTok อีกประมาณ 200,000 กว่าคลิปต่อนะคะใช่ไหมคะเคนจินแล้วก็ นะและอย่างที่บอกนะคะนี่คือตากล้องของเรานะคะไหนตากล้อง นี่คือตากล้องเรานะคะถ้าถ่ายแย่ยังไงนะ เดี๋ยวซีโนจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด่านะเตรียมตัวด่าได้เลยไหนแบบ ขอถามหน่อยว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างนะคะ ที่ได้มาพลายคู่อะไรแบบนี้
ก็ วันนี้รู้สึกว่าอิ่มทุกอย่าง <laughs> อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มเฟรนช์ฟรายด้วย
อ๋อ โอเคเลิศนะก็ต้องแบบว่าขอบคุณนะคะน้องสรุปชื่อเนมคอร์สอะไรนะ
เรียกว่าแบมก็ได้
ขอบคุณน้องแบมนะคะ ที่แบบว่าแบบว่าร่วมโปรกับเราในวันนี้นะ เพราะว่าเราก็ได้ไปแบบว่ากลับกรานนะคะ ได้แบบจุดธูปจุดเทียนนะแบบว่ามาช่วยล้มโปรไว้หน่อยอะไรแบบนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างคลิปกับรูปนะคะอันไหนจะมาก่อนกันนะคะ <laughs> นะยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะจ๊ะคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูบล็อกในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมติดตาม XenoXiz นะคะ แล้วก็
แบม
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณตากล้องที่มาช่วยแบบว่าถ่ายวิดีโอในวันนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ